ติดไหม ติดมันก็ปีนใหม่
สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่าน มาแล้วครับมาแล้วครับมาไวเค็มไวครับ นะ มาไวเค็มไววันนี้นะมาพบกันเจอกันอีกแล้ววินัย Channel นะ
โอเค
หวยออกเมื่อวานวันนี้มาแล้วนะ ปู่40มาแล้วนะปู่40นะ ปู่นิรนามก็มาแล้วนะมาไวเค็มไวจริงๆนะ
เกมเราบอก
ออกไปเมื่อวานนี้เองวันนี้มาแล้ว <laughs> ปู่ออกปุ๊บปู่คำนวณให้ปั๊บเลยนะ มาไวมาก ก็วันนี้จะมาคุยกัน3เรื่องนะมีของปู่40ปู่นิรนามแล้วก็เลขวิ่งของแอดมินนะ เลขวิ่งของแอดมินก็เข้าไป3ตัวนะ
ก็เราเผื่อ
ก็ก่อนอื่นก็ฝาก FC ก่อนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยฝากดันช่องให้นิดนึงนะ ก็มาคุยกัน3เรื่อง นะ ก็ใครที่ได้บ้างวันนี้นะ มีใครได้บ้างเนาะ นะใครได้ก็คอมเมนต์มาบอกนิดนึงรวยกันไหมนะ รวยกันไหมได้กันไหมนะ ถ้าใครไม่ได้ก็ มาลุ้นกันต่อวันนี้นะมาลุ้นกันต่อวันนี้นะ ว่างวดนี้จะเป็นยังไง นะ งวดที่แล้วนี่ปู่40กับปู่นิรนาม ออกถูกทั้งบนทั้งล่างนะถูกทั้งบนทั้งล่าง ปู่40กับปู่นิรนามถูกทั้งบนทั้งล่างนะ งวดนี้ เลขตรงกันเป๊ะเลยนะ งวดที่แล้วนี่ ปู่นิรนามให้61บนนะ แล้วก็17ล่างนะ ก็คือถูกตรงๆทั้งบนทั้งล่างนะ แล้วก็ ของปู่40งวดที่แล้วให้71กับ61นะ ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะ งวดนี้ สองปู่ก็ให้เลขตรงกันอีกแล้วนะให้เลขตรงกันอีกแล้ว นะ ก่อนอื่นก็มาดูของแอดมินก่อนเลขวิ่งนะ เลขวิ่งแอดมินก็ งวดนี้ให้ เลขวิ่งไปเลข4เลข5เลข6เลข7นะ4 5 6 7งวดนี้นะเอาไปจัดได้นะเลขวิ่งของแอดมิน ยังไม่พลาดนะเลขวิ่งเนี่ยเข้าทุกงวดนะ อยู่ที่ว่าจะมา2ตัวหรือ3ตัวหรือ4ตัวอยู่แค่นั้นเองนะ แต่มาทุกงวดนะ แคปเก็บไว้เลยนะแคปเก็บไว้เลยนี่งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วแอดมินให้5 6 7 8นะ6 8เข้าบน7เข้าล่างนะเข้า3ตัวนะ งวดที่แล้วให้5 6 7 8นะ ออก3ตัวเลขวิ่งนะ แอดมินเขียนบอกแล้วว่าเลขวิ่งหรือเลขหลักนะ จับพวกนี้เป็นเลขหลักก็ได้เลขวิ่งก็ได้คนที่ชอบสายรูดสายวิ่งนะ เอาพวกนี้เป็นหลักได้เลยนะ ใครที่ชอบออกกำลังกายก็เอาไปจัดได้เลยนะ งวดนี้4 5 6 7นะ4 5 6 7งวดนี้ นะ4 5 6 7 7รู้สึกว่าจะมา3-4งวดแล้วนะงวดนี้7จะอยู่อีกไหมนะ7จะอยู่อีกไหมงวดนี้นะ จะอยู่อีกไหมเลข7นะ เดี๋ยวมาดูของ ปู่40นะ ปู่40งวดนี้ปู่ก็มั่นใจว่า7อยู่อีก นะ ปู่มั่นใจว่า7อยู่อีกนะ งวดให้ดูงวดที่แล้วก่อนนี่งวดที่แล้วปู่40นะ ปู่40ให้อย่างนี้งวดที่แล้ว นะ71กับ61นะ ก็61ไปเข้าบนนะ71 17ก็ไปเข้าข้างล่างนะ นี่ปู่40เข้าบนเข้าล่างงวดที่แล้วนะ แล้วก็งวดนี้ปู่40ให้อย่างนี้ นะวิ่ง3กับ7นะปู่มั่นใจว่า7ยังอยู่อีกรอบหนึ่ง แต่ปู่ว่า3มันอยู่ด้วยนะ3มาด้วยนะ ปู่จับให้3 7 7 3 3 8 8 3นะ ปู่มั่นใจว่า7ยังอยู่ นะ7ยังอยู่ นะ ก็ลองแคปเอาไว้นะเพราะว่างวดที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่างนะ ถูกทั้งบนทั้งล่าง แคปเก็บไปเลยนะเพื่อไปหาลอตเตอรี่ก่อนนะจะได้ก่อนนะ เดี๋ยวไปทีหลังหาไม่ได้นะ หาทีหลังหาไม่ได้ นะ มาที่ของปู่นิรนาม ปู่นิรนามปู่ได้500,000วันนี้นะปู่ได้500,000นะ ปู่ถูก500,000วันนี้ ถูกทั้งบนทั้งล่างตรงตรงเลยนะ ถูกทั้งบนทั้งล่างตรงๆปู่ได้500,000นะ ให้ดูปู่ของปู่นิรนามงวดที่แล้วก่อนนี่ ของงวดที่แล้วปู่นิรนามนะ17ล่างตรงๆ61บนตรงๆนะปู่นิรนาม งวดที่แล้ว ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างตรงๆนะ ปู่ได้500,000นะปู่ได้500,000แล้วงวดนี้ปู่จัดให้นะนี่มานี่เลยนะ งวดนี้จัดมาแล้วนะ ข้างบนให้เด่น8นะ ข้างล่างให้เด่น3นะ จัดให้73 82 28 83นะข้างล่างจัด23 38 83 31นะ ที่แอดมินว่าตรงกับปู่40นะ มาดูของปู่40นะ38 83ตรงกันเลยเห็นไหม นะแล้วก็มี37ด้วยนะ มี73ด้วยนะ มีทั้ง38มีทั้ง83มีทั้ง73นะมีทั้ง38 83นะ ตรงกันอีกแล้วนะงวดนี้นะงวดที่แล้วก็ถูก บนถูกล่างทั้งสองปู่งวดนี้ก็มาตรงกันอีกแล้วเลขนะ ก็ลองดูนะว่า FC ชอบไหมนะ ถ้าชอบก็เอาไปจัดนะ ขัดใจก็ผ่านเป็นแค่แนวทางนะ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนอกจากกองสลากเท่านั้นนะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ จะลงทุนแต่ละครั้งใช้สตินิดนึง นะลงทุนอย่างมีสติไม่งมงายนะ ไม่งมงายนะ ตัวเลขทางช่องเป็นแค่แนวทางในการหาตัวเลขมาให้ FC เอาไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะ เอาไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ซื้อติดไม้ติดมือไว้ลุ้นนะใบสองใบเอาไว้ได้ลุ้นได้พอลุ้นพอฟังนะ อย่างงมงายนะอย่างงมงายนะ เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะของปู่40นะ ปู่40นะแคปไว้แคปไว้นะ แล้วก็ปู่นิรนามแคปไว้
มาด้วยมันจะเป็นทางเดินขึ้นชั้นสอง
โอเค ยังไงก็ เลขตรงกัน2ปู่ นะยังไงก็ หาลอตเตอรี่ เอาไว้ลุ้นสักใบสองใบก็ยังดีนะ เผื่อจะมานะ แต่ว่าแอดมินไม่ได้ confirm นะว่าชัวร์แต่ว่า เลขมันตรงกันเฉยๆนะ เลขตรงกันเฉยๆว่างวดที่แล้วนี่ เลขตรงกันนะสองปู่ในเลขตรงกันถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งสองปู่เลยนะ แล้วงวดนี้ก็เลขตรงกันอีกนะแอดมินก็เลยคิดว่า ก็น่าจะเอาไปเสี่ยง นะ ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะสักใบสองใบเอาไว้ลุ้นได้ฟังกันนะ ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะไม่เจ็บเยอะนะเพราะว่า ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ ไม่เท่าไหร่ นะเอาไว้สักใบสองใบนะ อันนี้ก็น่าจะมาคุยกันแค่นี้นะ พอดีเห็นปู่ก็ปล่อยมาเร็วเลยเพราะว่า หวยออกปุ๊บปู่ก็นั่งคำนวณเลยนะปู่นั่งคำนวณเลย คำนวณก็ได้เลขออกมาเลยนะ ก็เลยรีบมาปล่อยให้นะเผื่อ FC จะได้หาซื้อ นั่นกันนะ อันนี้ก็น่าจะคุยแค่นี้นะ ไงก็ฝาก FC ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้นิดนึง ฝากดันช่องให้หน่อยนะ อันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะไว้คลิปหน้าไปเจอกันใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ